โอ้โหคุณน้านี่แผนสูงจริงเลยนะ อ้าวแล้วแม่ริสาล่ะคะ
ก็เพราะว่าลิสาสิฉันถึงได้เอาเรามาเรียนที่นี่ ลิสานะเขาเป็นหลานแท้ๆยังไงเขาก็คงได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณย่ารักเราเนี่ย ฉันว่าเราก็คงได้บ้างนะ นี่เราสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
สูบมากนานแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกได้ละ
จะมาห้ามอะไรกันอีกล่ะฮะ
ตอนนี้คุณย่าไม่สบายนะเป็นโอกาสดีของเธอ ยังไงเย็นนี้ก็ไปกินข้าวที่บ้าน แล้วก็อยู่ค้างสัก2 คืนล่ะ เข้าใจไหม
นี่ ฉันนะอุตส่าห์นะทำแผลให้มัน เข้าไปนั่งพักในห้องของฉันนะ แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกมันเนี่ยนะไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นไอ้พวกอะไร18มงกุฎอ่ะคิดดูนะมันควักเงินในกระเป๋าตังค์ฉันไปหมดเลยตั้ง500กว่ากิวอ่ะ
โอ้โห
มันไส้ว่ะ ลูกเศรษฐีอวดร่ำอวดรวยฮะ
เฮ้ยน่าเสียดายนะที่มันแค่เอาเงินน่ะ ฉันว่ามันน่าจะทำอย่างอื่นด้วยนะ
นี่ ไม่ต้องพูดหุบปากไปเลยเองอ่ะ
เออนี่เฮ้ยแข นี่แล้วทำไมวะฮะอยู่ดีๆนึกยังไงฮะถึงเอาคนแปลกหน้าเข้าไปอยู่ในห้องอะ
โถ่เอ้ยก็ข้าบอกแล้วไงแหละว่ามันช่วยข้าเอาไว้ข้าก็ตอบแทนมัน
อ๋อ
พามันเข้าไปทำแผล
เฮ้ย แต่ฉันว่านะเรื่องมันต้องเป็นอย่างอื่นมากกว่าจริงไหมกิม
อย่างอื่นนะอย่างอื่นยังไง
อะ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วนะหล่อนนะหิ้วไอ้หนุ่มนั่นนะขึ้นไปบนห้อง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหล่อนก็โดนมันขโมยเงินไป500กิลเดอร์ และไอ้เรื่องที่หล่อนบอกว่าหล่อนโดนไอ้บ้านนั้นทำร้ายอะนะไม่จริงหรอกมันกุขึ้นมาหลอกพวกเราเล่น
นี่หาว่าฉันโกหกกันใช่ไหม
โอ้ยนี่แกเขาไม่ได้บอกว่าโกหกนี่กิมเข้าใจป่ะ เนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้กิมฟังก่อนนี่คืออย่างนี้ คือนี่กิมฟังให้ดีนะถ้าเกิดกิมเข้าใจเนี่ยกิมพยักหน้าถ้าเกิดกิมไม่เข้าใจก็ส่ายหัวแล้วเดี๋ยวอธิบายใหม่นี่คืออย่างนี้คือวิชุดาเนี่ยนะคือคนนี้เนี่ยนะเขากล่าวหาวงแขคือคนนี้คือไม่ได้กล่าวหาเขาบอกเลยบอกว่า วงแขเนี่ยไปเจอผู้ชายแล้วชอบคืออาจผู้ชายคนนี้อาจจะเมาเหล้าหรืออีกทีหนึ่งก็อาจจะไปออฟมาจากบาร์แล้วก็หิ้วเอาไปนอนที่ห้องกะ work เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม นั่น กิมเข้าใจแล้วเฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ล่านสวา
ล่านสวาด เข้าใจแล้วกิมเข้าใจ
วิชุดา เมื่อเช้าเนี่ยลืมกดชักโครกหรือไง พูดออกมาเนี่ยนะกลิ่นมันเหม็นหึงออกไปทั่วเลย
โอ้ยนี่เขาว่าเธอนะว่าเธอปาก
เฮ้ย พอละ วงแข ว่าแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะ เธอไม่ได้ใช้ยาระงับกลิ่นเหรออุ้ยนั่งห่างขนาดเนี้ยกลิ่นนี่หึงเลย
นี่วงแขนี่แค่ฟังแล้วฉันขนลุกขนาดนี้เลยเพราะว่าเธอ
ไม่ต้องมานี่จะเอายังไง
แกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากตบหน้าคนอยู่เลย
ไอ้ฝรั่งมันไอ้ฝรั่งมัน
ไปดีกว่าเหม็นหน้าลูกเศรษฐีปั้นน้ำเป็นตัว
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลับมาสองคนนะกลับมาแล้วหน้าเสียโฉมไม่รู้ตัวโดนตบเรื่องคู่อะ
สา
นี่สานี่ มีเรื่องตื่นเต้นที่สุดในโลกสำหรับยายแขจะเล่าให้ฟังเลย
ตื่นเต้นมากเลย
มีฝรั่งคนหนึ่งนะมันจะข่มขืน
ใช่
แล้วก็มีคนไทยนะมันขโมยเงินไปหมดกระเป๋าเลยแหละ
อ๋อ อุ้ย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 นี่จะเดินพรวดเนี่ยแล้วไม่ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ฉันโกรธพวกเธอสามคน
ไป
เอาไงนะ ข้าว่าแล้ว
เองอะเป็นคนโทร
ก็มึงเป็นคนยุกูทำไมเล่า
ข้าไม่ได้ยุเองอะเป็นคนโทร
มึงนั่นแหละ
ไม่ต้องเถียงกัน เนาะไป
เออ
เมื่อคืนฉันถูกคุณย่าชำระความ เพราะพวกเธอสามคนนั่นแหละ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
อืม
ฉันถูกควบคุมตัวตลอด 24 ชั่วโมง
โอ้ย ข้าบอกแล้วว่าคุณย่าเขาเข้มงวด เองสองคนนะขอโทษเขาซะ
ไม่ใช่เองสองคนเลยมึงด้วยแหละ
อ๋อ
นี่ ขอโทษนะ
เฮ้ยเราก็ขอโทษด้วยนะสา
มึงล่ะ
เราก็ขอโทษด้วยนะ
โอ้ยสา อย่าเพิ่งหมดหวังเลยนะเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีทางออกแหมรับรองเพื่อนชื่อวงแขสักอย่างอ่ะนะ
ใช่
นี่ข้าว่าไว้วันหลังเราค่อยมาคุยกับเขาดีกว่าวันนี้เราว่า ไปกันก่อนดีกว่าไป
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องตื่นเต้นน่ะ
เห็นไหม
เรื่อง
มีเรื่องนี้อยู่ว่าอย่างนี้นะ
โอ้ยนี่วงแขจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดทุกรูขุมขนเลยนะเพราะว่าเรื่องมัน
อุ้ยช้าดิเล่า
ข้าเล่าเองข้าเล่าเองข้าเล่าเอง
นี่ให้ฟังนี่หันมานี่คือเรื่องทั้งหมดนี่นะมันเป็นอย่างนี้นะคือนี่เมื่อคืนนี้นะนี่
ฉัน
เกือบโดนฝรั่งข่มขืนเลย
ไอ้บ้าไม่ได้
ระวังเรา รัก